สวัสดีครับ เกริ่นก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ ติดตาม คลิปเกี่ยวกับการให้ให้สีนะครับ ในบทเกี่ยวกับ Proper Coloring ตอนนี้จะเหลืออีกสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ Flow ซึ่งก็อยากที่จะให้อย่างน้อยเราก็ ดูคลิปนี้ตอนแรกว่า เรื่องเกี่ยวกับ flow นี่คืออะไรนะครับคำว่า nowhere zero flow คืออะไร เพราะว่าเวลาที่เราไป conference หรือ อ่านงานอะไรต่างๆ เรื่องนี้ก็มีผู้ศึกษาพอสมควรนะครับ ถ้าไม่อยากเจาะลึกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่สนใจจะ ดูต่อก็จะรู้ว่าเรื่องเรื่องนี้นะครับ มันก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีผู้ที่ทำงานวิจัยมี ทฤษฎีบทมี conjecture ที่มีชื่อชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็ถัดจากเรื่อง flow นะครับ ก็จะเป็น proper coloring บน surface อื่นนะครับ ที่สูงที่มี genus สูงกว่า planar graph นะครับ ที่มี genus สูงกว่า plane ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะสิ้นสุด บท proper coloring บทหน้าก็จะเกี่ยวกับ relax coloring นะครับ ดังนั้น ถ้าใครที่ไม่สนใจเรื่อง flow นี่ก็จะ ก็จะสามารถที่จะข้ามได้พอพอสมควรเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องอ การให้สีบน surface ที่มี genus สูงกว่า สูงกว่า plane นะครับ อย่างน้อยก็ลองมาดูนะครับว่าคำว่า nowhere zero flow คืออะไรนะครับ ถ้าสนใจก็ตามคลิปหน้ากันต่อนะครับ ว่ามัน ว่าสุดท้ายแล้วมันไปสัมพันธ์กับพวกการให้ให้สีได้อย่าง น่าทึ่งอย่างไรนะครับ flow นะครับบน directed graph นะครับ มันก็จะเป็นการให้ ค่า จำนวนเต็มนะครับ ในลักษณะที่ผลรวมเข้านะครับ จะเท่ากับผลรวมออกนะครับ ตัวอย่าง สมมติว่าผมมีกราฟในลักษณะนี้นะครับ เป็น directed graph ทีนี้ผมให้ flow ในลักษณะ สอง สอง ตัวนี้เป็นลบสอง ตัวนี้เป็นลบสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น flow เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า ลองลองมาดูทีละจุดนะครับ จุดนี้นะครับ flow flow เข้านะครับ flow เข้าเท่ากับศูนย์ไม่ไม่มีลูกศรชี้นะครับ ไม่มี flow flow เข้า flow ออกนะครับ มีเส้นออกจากมันสอง สองตัว ผลรวมของ flow ออกเท่ากับสองบวกลบสองเท่ากับศูนย์แสดงว่า flow เข้าเท่ากับ flow flow ออก ตัวนี้ flow เข้าเท่ากับสอง flow ออกเท่ากับสองนะครับ ก็ ก็ดังนั้น flow เข้าเท่ากับผลรวม flow เข้าเท่ากับ flow flow ออก ตัวนี้ flow เข้านะครับ flow เข้าเท่ากับ สองบวกลบสองนะครับ เท่ากับศูนย์ flow ออกไม่มีนะครับ ไม่มีเส้นออกก็คือศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ flow เข้าเท่ากับ flow flow ออกเช่นกันนะครับ ทีนี้ให้มันน่าสนใจกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ ถ้าผมมีเส้น อีกเส้นหนึ่งนะครับ มีเส้นอีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง ลบสอง ตัวนี้เป็น ลบหนึ่ง นะครับ อันนี้มีอีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นนะครับตัว ตัวนี้ flow เข้านะครับ flow เข้าเป็นสองนะครับผลรวม flow ออกเป็นสองนะครับ ตัวนี้ flow เข้าผลรวมเป็นศูนย์นะครับ flow ออกก็เป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ flow เข้านะครับเป็นลบจุดนี้เป็นลบหนึ่งนะครับ flow ออกเป็นหนึ่งบวกลบสองก็ได้ลบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ flow เข้าเป็นศูนย์ flow ออกก็รวมเป็นศูนย์นะครับก็จะได้ว่าผลรวมนะครับ net flow แต่ละเราจะเรียกว่า net net flow นะครับก็คือ ผลรวม flow เข้าลบกับ flow ออกนะครับจะต้อง เป็นศูนย์นะครับ K flow ก็ก็จะเป็น flow ในลักษณะที่ ค่าของ flow นะครับของทุกเส้นจะต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ k ลบลบหนึ่งตัวนี้จะเราอาจจะจำผิด นะครับอาจอาจจะไปจำว่าน้อยกว่าเท่ากับ k ตัวตัวนี้มันมีเหตุผลบางประการอยู่ว่าทำไมเขาเขาถึงนิยามในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่าว่ากันนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับเป็นไม่ใช่สอง flow นะครับเพราะว่าอ่ามันมี F F E ที่ค่าค่าสมบูรณ์มันเป็นสองนะครับไม่น้อยกว่าเท่ากับสองลบลบหนึ่งแต่เป็นสาม flow เป็นสี่ flow เป็นห้า ห้า flow นะครับ และตัวที่เขาศึกษาเขาจะเรียกว่า nowhere zero flow นะครับ ก็คือ flow flow ที่ทุกเส้นมีค่าไม่เป็นศูนย์ มีค่าไม่เป็นศูนย์นะครับ nowhere ก็ zero ก็ก็คือไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นศูนย์ ถ้าเป็น positive flow ก็ก็คือทุกค่าจะต้องเป็น ทุกค่า flow จะต้องเป็นบวกนะครับ อย่างตัวนี้นี่ ไม่ใช่ positive flow แต่เป็น nowhere zero flow นะครับ นี้อันนี้พูดถึงใน directed graph นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟ อย่างตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาศึกษาเขาจะเริ่มต้นจากกราฟ กราฟนี้นะครับ กราฟ G ตัวนี้จะเรียกว่ามี nowhere zero three four นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะให้ทิศทางนะครับ ทิศทางเหมือนกับตัวนี้และให้ flow ที่เป็น สาม flow ได้นะครับ ถัดมานะครับ สามจุดหกจุดสาม จะเป็นตัวที่ใช้เยอะมากนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ flow ตัวนี้เขาบอกบอกว่าถ้าเรามีเซตของ จุดยอด นะครับ เมื่อกี้จุดยอดเดียวนะครับ จุดยอดเดียว flow เข้าเท่ากับ flow flow ออกก็คือ net flow เท่ากับศูนย์ แต่ว่าถ้าเป็นเซตของจุดยอดนะครับ ขออภัยตัวนี้มีอาการหลุดเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ ครับ คราวนี้นะครับไอ้ตัว แต่ถ้าเป็นบรรดากลุ่มของ จุดยอดนะครับ มีตั้งแต่สองจุดขึ้นไป net flow ของมันก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าสมมติว่า จุดยอดสมมติว่ามันไม่มีการเชื่อมกันกันเลยนะครับ ไม่มีการเชื่อมกัน กันเลยเวลาใส่ flow นะครับ flow เข้าก็จะ flow เข้าแต่ละจุดนะครับเท่ากับ flow flow ออก net flow เป็นศูนย์ net flow เป็นศูนย์ net net flow เป็นศูนย์นะครับ บวกกันก็เป็นศูนย์ แต่ทีนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีเส้นเส้นเชื่อมนะครับ ในลักษณะนี้ แต่ว่าสมมติว่ามันเอาให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้มัน มาตัวนี้นะครับ Net flow ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นศูนย์ นะครับ มีมาตัวนี้เกี่ยวอะไรไหมตัวนี้ก็ยังรวมกันเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ net flow ที่ออกจาก S นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทีนี้ไอ้ตัวตัวนี้เนาะมันระหว่างกันมันมีเข้ากับออก แต่รวมรวมตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นบรรดาเส้นที่เข้าและออกนะครับ ตัวตัวนี้คือ net flow ที่ออกจาก S นะครับ ตัวนี้คือ S net flow ที่ออกออกจากจาก S เป็นบรรดา ที่รวม net flow จากเส้นเชื่อมที่เป็นสีสีน้ำเงินไม่เอา สี สีส้มตัวนี้นะครับ แต่สีสีส้มตัวนี้ ถ้ารวมสีส้มด้วยมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ net net flow แต่ละอันเป็นศูนย์ทำไมพอรวมแค่สีน้ำเงินก็เป็นศูนย์เพราะว่าในบรรดาสีส้มด้วยกันนะครับ มันมีเข้ามันมีออก ถ้ามันออกสองนะครับ มันเข้าตัวนี้สอง นะครับ ทดไปทดมาระหว่างจุดนี้กับจุดจุดนี้ มันก็รวมกันเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้น ทั้งหมดนะครับเป็นเป็นศูนย์ เอาเอาเฉพาะส่วนนี้เป็นเป็นศูนย์แสดงว่าส่วนสีน้ำเงินมันก็เป็น net flow เป็นศูนย์นะครับ ถัดไปนะครับ ถ้า F นะครับ มี nowhere zero flow นะครับ กราฟ G จะต้องไม่เป็น bridge เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าถ้ามันเป็นมี bridge นะครับ มี bridge เช่นมีลักษณะนี้นะครับ ผมมองตัวนี้เป็นเราสามารถมองส่วนใดส่วนหนึ่งเป็น S ได้นะครับ สมมติว่าผมมองส่วนนี้เป็น S flow นะครับ flow ที่ออกออกจากจาก S มันมีไปที่เส้น เส้นเดียวนะครับ จะชี้เข้าหรือชี้ชี้ออกก็ตามเนื่องจากเป็น nowhere zero flow ตัวนี้มันจะ ออกหรือเข้าไม่เป็นศูนย์นะครับ ดังนั้น net ของ ที่ออกจาก S มันไม่เป็นเป็นเป็นศูนย์มันก็จะไปขัดแย้งกับข้อหนึ่งนะครับ ดังนั้นในการที่จะมี nowhere zero flow ได้ กราฟของเราจะต้องเป็น bridgeless นะครับ ไม่มี bridge ทีนี้นะครับ เราจะได้ได้ว่า ข้อ สาม ถ้า V เป็นจุดยอดใน G นะครับ จำนวนเส้นเชื่อมนะครับที่ติดกับ V นะครับ ที่ มีค่า flow เป็นจำนวนคี่นี่จะต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า ตัวนี้ให้สี เส้นสีน้ำเงินนะครับเส้นสีสีน้ำเงินมันเป็นจำนวนคู่ มันเป็น เส้นที่มีค่า flow เป็นคู่นะครับเส้นสีสีส้มมีค่าเป็นคี่ ผลรวมนะครับ net flow ที่เกิดจากเอาเส้น ทั้งสองสองสีมารวมกันมันต้องได้ศูนย์นะครับมันต้องได้ ได้ได้ศูนย์ ซึ่งเป็นจำนวนคู่นะครับแต่ถ้าพิจารณาเฉพาะสีน้ำเงิน มันก็ผลรวมนะครับมันอาจจะไม่ใช่ศูนย์แต่มันต้องเป็นคู่ เพราะว่าทุกค่ามันเป็นคู่จะมาบวกลบบวกลบกันอย่างไรมันก็จะต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้า ค่า flow ทั้งหลายจากเส้น สีส้ม นะครับ มันก็จะต้องเป็นจำนวนคู่ด้วยนะครับเพื่อที่จะรวมกับ net flow ที่เกิดจาก สีน้ำเงินมันจะได้ออกมาเป็นศูนย์นะครับ มันมีศูนย์ มันมีคู่นะนะครับดังนั้นจำนวนอีกจำนวนมันก็จะต้องเป็นคู่ แต่คราวนี้เนื่องจากจากว่าแต่ละเส้นนะครับ ที่มีค่า flow เป็นคี่ มันจะให้ค่าเป็นเป็นคี่ มันจะต้องมีกี่เส้นถึงจะรวมกันออกมาเป็นคู่นะนะครับจำนวนเส้นของมันก็จะต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้บ่อยมากนะครับ สามจุดหกจุดสาม คราวนี้ลองมาดูทฤษฎีบทง่ายๆนะครับ ตัวนี้กราฟ G จะมี nowhere zero เค โฟร์ นะนะครับก็ต่อเมื่อ G มี positive nowhere zero เค โฟร์ นะครับ ขากลับง่ายนะครับ ขากลับง่าย เพราะว่าถ้ามี positive nowhere zero K เค โฟร์ ไอ้ เค โฟร์ ตัวนั้นนะครับมันก็คือ nowhere zero เค โฟร์ นะนะครับ จำนวนเต็มบวกมันก็เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ศูนย์ อยู่แล้วนะครับแต่อีกฟากฟากหนึ่งนะครับฟากหนึ่งก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะนะครับขอยก ตัวอย่าง จากตัวอย่าง จากตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูตัวอย่างตรงนี้เลยแล้วแล้วกันนะครับ กราฟ G นะครับกราฟ G ของเราด้านด้านขวานี่ปรากฏว่ามี nowhere zero สาม flow สาม three flow ในลักษณะนี้ ในกระบวนการที่ทำให้มันเป็น เข้าสู่นะครับเข้าสู่เป็น positive นะครับ positive ที โฟร์ ก็ไม่ยากนะครับ ตรงไหนที่มีค่าบวกอยู่แล้วนะครับก็ ปล่อยปล่อยไป นะครับแต่เส้นไหนนะครับที่มีค่าลบ เราสลับได้นะครับสลับทิศทิศทางและสลับค่าจากลบเป็นบวกนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เป็น positive หมดหมดแล้วทีนี้ทำไมมันถึงเป็น flow นะครับ มันเป็น flow เพราะว่านะครับแต่เดิมนี่สังเกตนะครับ ค่าลบนะครับค่าลบเข้ามานะครับเป็นค่าลบ มันมันมันจะทำให้ค่า ของ flow ที่เข้านะครับ flow ที่เข้า มันมีค่าติดลบสองนะครับมีค่าติดลบสอง แต่ตัวนี้นะครับมีค่า flow เป็นออกออกแทนนะครับเป็นค่าค่าค่าสองตัวตัวนี้นะครับสอง ลบสองก็ได้ออกมาเป็นเป็นศูนย์แต่ว่าตัวนี้สองออกสองนะครับ net flow ก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ บวกเข้าเป็นลบนะครับเข้าเป็นลบกับออกเป็นบวกนะครับทำให้ net flow เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการสร้างจาก nowhere zero k flow เป็น positive K k-flow ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง k-flow ต่อนะครับ จนกระทั่งถึงว่าเฮ้ยมันมีความสัมพันธ์กับ Four Color Theorem อย่างไรนะครับก็ติดตาม กันได้ต่อนะครับสำหรับ แต่ถ้าใครนะครับ ที่ต้องการที่จะ ไม่เอาละสำหรับ k-flow นะครับก็สามารถที่จะ ลองรอนะครับจนกระทั่งถึงการให้สีบน บน บน surface นะครับที่มี genus สูง ไปได้ได้เลยนะครับ ก่อนจากไปทีนี้มันมีอีกคำคำหนึ่งซึ่งคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวก็คือคำว่า network flow นะครับ network flow นี่ หลักๆก็จะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ flow ที่เราศึกษาตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sink กับ source นะครับ ตัวนี้ให้เป็น source ตัวนี้เป็น sink นะครับ จะมีลักษณะที่ flow เข้านะครับเท่ากับ flow ออก ตัวอย่างผมให้ค่า หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้เป็น สอง สอง สาม ตัวนี้ เอ่อ เอ่อตัวนี้ผมเป็นสามแล้วกันตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ flow เข้าเท่ากับ flow flow ออก net flow จะเป็นศูนย์เหมือน เหมือนกันนะครับ ทุกจุดจะมี net net flow เป็นศูนย์ยกเว้นส่วนที่เป็น source นะครับ ที่มันมันจะมีแต่ flow ที่ออกไป กับ sink ที่มีแต่ flow ที่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ ก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง flow อีกแบบแบบหนึ่ง ซึ่ง เราอาจจะสับสนกับพวก k-flow ได้นะครับ ก็ ก็ให้ระวังไว้ไว้ก่อนว่าเวลาที่กล่าวถึงงานวิจัยหรือหัวข้อใน ทฤษฎีกราฟว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ